โอ้ย โอ้ย สงสัยจะคลอดแน่ๆเลย โอ้ย
เฮ้ย น้ำแตก น้ำคำแตกแล้วนะครับมาครับเดี๋ยวผมช่วย
ไม่ต้อง โอ้ย
ไม่ต้องได้ไงครับไปครับเดี๋ยวไปโรงพยาบาลไม่ทัน
โอ้ย
โอ้ยจะคลอดอะไรเนี่ย เออคุณครับนี่คือเมียผมเองครับ เออเดี๋ยวผมจะพาเธอไปโรงพยาบาลนะครับ
โอ้ย ปวดท้อง
โอ้ย พอแล้ว ไม่มีใครเห็นแล้วมั้ง นึกว่าจะโดนจับได้ซะแล้ว
โอ้ย โอ้ย สงสัยจะคลอดแน่ๆเลย โอ้ย
เฮ้ย น้ำแตก น้ำคำแตกแล้วนะครับมาครับเดี๋ยวผมช่วย
ไม่ต้อง โอ้ย
ไม่ต้องได้ไงครับไปครับเดี๋ยวไปโรงพยาบาลไม่ทัน
โอ้ย
โอ้ที่รัก โอ้ยจะคลอดอะไรเนี่ย เออคุณครับนี่คือเมียผมเองครับ เออเดี๋ยวผมจะพาเธอไปโรงพยาบาลนะครับ
เออ งั้นเดี๋ยวผมช่วยอีกคนนะครับ
อ๋อไม่ต้องดีกว่าครับ คุณเฝ้าร้านนะครับเดี๋ยวเกิดมีลูกค้ามาเนี่ยไม่เจอพนักงานเนี่ยมันจะเป็นเรื่องใหญ่ทางนี้ผมจัดการเอง
โอ้
เออ
โอ้ย
งั้นก็ได้ครับ
ไปที่รักไปโรงพยาบาลนะ ใจเย็นนะ
โอ้ย
โอ้ย
ไปจ้ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวผมช่วยเปิดให้นะครับ
ขอบคุณนะครับไปไปจ้ะที่รัก
โอ้
ทนหน่อยนะ
ย โอ้ย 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 โอ้ย
ลองไปลองไป
โอ้ย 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 ปวดท้อง
อดทนหน่อยนะ
โอ้ย ปวดท้อง โอ้ย ปวดท้อง
โอ้ย พอแล้ว ไม่มีใครเห็นแล้วมั้ง นึกว่าจะโดนจับได้ซะแล้ว
จะจับได้ได้ยังไง ในเมื่อเราวางแผนมาอย่างแนบเนียน ต้องขอบคุณไอ้ลูกโป่งใส่น้ำของพี่นะ <laughs> ทำให้ไอ้พนักงานนั้นเชื่อสนิทเลยว่าฉันเจ็บท้องคลอดจริงๆ <laughs>
อ่ะนี่ แล้วก็นี่ ตามแผน
ได้ได้ อ่ะถือไว้ก่อนเดี๋ยวทีละอย่าง
ได้ได้ได้ เนียน
อืมอืม อืม
อันนี้ใส่ไปอีก
อืม
นั่นแหละแจ๋ว
อ๋อ อืมเหมือนไหมเหมือนไหม
ลูกพ่อ
<laughs>
เออจริง ดูหน้าพนักงานนั่นดิทำท่าตกใจด้วยนะ แต่ก็ยังทำตัวเป็นพลเมืองดี
เออ เบื่อจริงไอ้พวกทำตัวเป็นพลเมืองดีเนี่ย เห็นไหมเลยต้องโดนคนฉลาดฉลาดอย่างเราอะหลอกเอา
เดี๋ยวว่าแต่ได้อะไรมั่งอ่ะเอามาดูสิ
อ่ะได้
เดี๋ยวดูสิ ฮะ วางแผนก็ไม่ของมาตั้งนาน ได้อะไรเนี่ย ได้น้ำปลามาม่ายาสีฟันด้วยนะยาดา
อ่ะ นี่อีกอย่างหนึ่ง
สบู่ โอ้โห ยาดาเอ้ย นี่ทำไมกูมีเมโง่วะเนี่ย แก่แล้วยังโง่อีก
โอ้ย ก็ไปขโมยของร้านสะดวกซื้อมันก็ได้แบบนี้แหละถ้าอยากได้ของดีๆโน่นไปที่ห้างโน่น หรือว่าจะไปทำเองไหมล่ะ
โอ้ย แกจะบ้าเหรอ จะให้ฉันมาใส่ท้องอย่างเงี้ยนะใครจะไปเชื่อ
โอ๊ยทำไม่ได้ก็ไม่ต้องมาบน เก็บ
แม่ไม่สั่งห้ามกูทิ้งแล้วเนี่ย
เออเก็บให้หมด
สั่งห้ามทิ้งอีก
อืม
คุณครับ
เฮ้ยชิบหายแล้ว ใส่ก่อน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 
อะไรกันวะเนี่ย
มีอะไรครับคุณ
อ่ะ คือ คุณไม่ปวดท้องคลอดแล้วเหรอครับ
ปวดค่ะปวดมามาหายหายนะคะโอ้ยปวด
โอ้ย เออ ว่าแต่คุณตามผมมาทำไมครับเนี่ย
ก็ผมเนี่ยเป็นห่วงคุณทั้งสองคน ก็เลยทิ้งร้านรีบตามคุณมาเนี่ย
มันก็คนดีเกิน
เออว่าอะไรครับ
อ๋ออ๋อเปล่าครับไม่มีอะไรครับ
เออเลขอย่างหนึ่งไง พวกคุณลืมของเอาไว้ ผมก็เลยเอาของมาคืนพวกคุณ
ลืมของ
ครับ
ของอะไรครับ
อืม นี่ไงล่ะครับ นี่ แค่นี้ต้องตกใจอะไรกันครับ
นี่อะไรครับมันไม่ใช่ของผมนะ
จะไม่ใช่ได้ยังไง ฮะ ผมเปิดดูกล้องวงจรปิดเรียบร้อยแล้ว ไม่มีเศษลูกโป่ง อยู่ในน้ำคร่ำคุณท้องวะ หรือว่า เฮ้ย เฮ้ย จริงๆด้วย คืนของในร้านผมมาเดี๋ยวนี้นะ
ของเขิงอะไรไม่มี
ก็ของที่แฟนคุณเนี่ยยัดใส่ท้องมาเนี่ย
คุณจะบ้าเหรอ ฉันจะทำอะไรแบบนั้นนี่ท้องฉันต่างหาก
โกหก
เฮ้ยโอ้ยปวดท้อง คนอะไรก็ไม่รู้ คนผู้หญิงท้องแก่เจ็บท้องจะคลอดอยู่แล้วยังจะหาเรื่องอีกโอ้ย เจ็บท้อง
ผมไม่ได้มาหาเรื่องเลิกโกหกได้แล้ว ผมดูมาหมดแล้วพวกคุณน่ะเป็นคนขโมยที่ร้านของผม
เออ คุณครับ ปล่อยผมกับเมียไปเถอะ อย่ามาขวางผมเลยผมจะพาเมียไปโรงพยาบาลนะ
นี่พวกคุณจะโกหกหน้าด้านๆแบบนี้เลยใช่ไหม
โอ้ยปวดท้อง
เกิดอะไรขึ้นคะเนี่ย
อ๋อผู้ชายคนนี้ครับ เมียผมอะ ปวดท้องใกล้จะคลอดอยู่แล้วเนี่ยผมจะพาไปโรงพยาบาลอะแต่เขาเข้ามาขวางอะ
เอ้าคุณทำไมทำเงี้ย
เออเออมันไม่ใช่แบบนี้นะคุณ สองคนเนี่ยโกหก คือว่าผู้หญิงคนนี้เธอไม่ได้
โอ๊ยปวดท้องฉันจะคลอดอยู่แล้วไม่ไหวแล้วคุณคะช่วยกันผู้ชายคนนี้ให้หน่อย
เฮ้ย เออเออ ไม่นะครับคุณฟังผมก่อน
ไปเลยนะคุณ
เฮ้ย
ตำรวจ
มีอะไรให้ผมช่วยไหมครับ
คุณตำรวจมาพอดีเลย คือสองคนนี้แหละที่เป็นขโมย
ไม่จริงค่ะเราสองคนไม่ได้ขโมย
อ้าวนี่คุณไม่ได้ปวดท้องแล้วเหรอ
โอ๊ยปวดตำรวจคะดิฉันจะไปโรงพยาบาลใกล้จะคลอดแล้วค่ะ
อย่ามาโกหกตำรวจเลยครับ คุณคนนี้เขาส่งคลิปหลักฐานให้ผมดูเรียบร้อยแล้ว
สรุปมันยังไงกันแน่เนี่ย
สรุปก็คือ ผู้หญิงคนนี้เธอไม่ได้ท้อง เธอแกล้งท้อง
ไม่จริงนะคะฉันท้องจริงๆ
จริงไม่จริงเดี๋ยวก็รู้ครับ รบกวนคุณสองคนเนี่ยยกมือด้วยครับ
ยกไม่ได้
ได้ยินไหมครับผมบอกให้ยกมือขึ้น
ยกไม่ได้ค่ะ
ยกมือขึ้น ขัดขืนการปฏิบัติงานเจ้าหน้าที่โทษจะหนักกว่าเดิมนะ
ยกแล้ว
เฮ้ย นี่มันท้องปลอมจริงๆด้วย
ของที่ขโมยมาอยู่ที่ไหน
ไม่มีเขาบอกไม่ได้ขโมยมา
จนมุมขนาดนี้ยังจะปากแข็งอีก
ไม่มีไม่ได้เอามา
โอ้ย
นี่ใช่ไหมครับ
นี่ของที่ขโมยมาจากร้านของผมทั้งนั้นเลย
เออคุณคุณครับอ่ะเนี่ยมันก็มีแค่มาม่าแล้วก็ยาสีฟัน แล้วก็สบู่อย่าเอาเรื่องเราเลยนะครับ
ถึงมันจะไม่สำคัญอะไรสิ่งที่คุณขโมยมาแต่สิ่งที่สำคัญคือคุณขโมยของ มันเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมาย
โถ่เอ้ย อุตส่าห์วางแผนขโมยซะแยบยล ของที่ไหนก็ไม่คุ้มแถมโดนจับอีก
คุณตำรวจ เอาตัวไปให้หมดเลยครับเอาไปเลยครับ
เชิญครับ
โดนจับจนได้
ผมขอเอาหลักฐาน ไปประกอบสำนวนคดีนะครับ
ได้เลยครับ และอย่าลืมครับ ยังมีนี่อีกชิ้นหนึ่ง